สวัสดีค่ะ บริษัทพักกระดาษเทรดดิ้งนะคะ วันนี้ก็จะมีตู้อบตัวใหญ่นะคะ เข้ามาตัวนี้ก็ประกอบแล้วก็ test ระบบเรียบร้อยนะคะ พร้อมเอ่อเตรียมจับจองได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว แปด ตันกับ หก ตันนะคะ ตัวนี้ก็สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราทางร้านเราใช้ระบบแก๊สนะคะ ตัวนี้ตัว แปด ตันก็จะสูงอยู่ประมาณ เจ็ดเมตรห้าสิบนะคะ ส่วนตัว หก ตันตัวที่สองตัวซ้ายมือนะคะ ตัวนี้จะสูงประมาณ เจ็ด เมตรนะคะ ก็สามารถเอ่อลูกค้าที่เอ่อมีนาแปลงใหญ่หรือว่ารับจ้างอบก็เหมาะแก่การใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัว แปด ตันกับ หก ตันนะคะ ก็สามารถจับจองเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจะใช้ไฟสามเฟสหรือสองเฟส ตัวนี้เรารวมแปลงไฟให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าใช้ไฟสามเฟสเราก็แถมหม้อแปลงให้ฟรีหนึ่งตัวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าใช้ไฟสองเฟสไฟบ้านเราก็เราก็แปลงไฟให้ค่ะ ให้พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปดตันนะคะ เหมาะกับการ เอ่อรับจ้างอบนะคะ หรือไม่ก็เอ่อคนที่ทำนาแปลงใหญ่ๆนะคะ สภาพ สภาพถือว่าสวยแล้วค่ะตัวนี้ นี่นะคะ โดยรวมรอบ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ บริษัทพักกระดาษเทรดดิ้ง ตอนนี้บริษัทเราก็ย้ายมาอยู่ที่เอ่อสุพรรณบุรีแล้วนะคะ อำเภอศรีประจันนะคะ ไปนา ก็โดยรอบตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สภาพถือว่าสวยแล้วค่ะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ช่างเราเช็คให้พร้อมใช้งานก่อนส่งมอบทุกตัวนะคะ มีประกันการใช้งานอยู่ ห้าสิบ ชั่วโมงแรกนะคะ นี่นะคะ ก็เรารับกัน ห้า ตู้แรกนะคะ เราจะมีชั่วโมงการใช้งานรับประกันการสินค้านะคะ ห้าสิบ ชั่วโมงแรก ฟรีค่าแรงนะคะ แล้วก็ฟรีอะไหล่ นี่นะคะ มีการรับประกันด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นโบนะคะ สภาพนะคะ ตัวใหญ่ แปด ตันอ่ะ เราขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ก็สนใจสอบถามมาได้พร้อมติดตั้งนะคะ สอนหน้างาน แล้วก็รับประกันการใช้งานนะคะ ห้าสิบ ชั่วโมงแรก ก็คือประมาณ ห้า ตู้นะคะ เรารับประกันฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่นะคะ ตัวนี้ก็พร้อมจัดส่งนะคะ ทางเราก็เทเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวเป็นตัว หก ตันนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ แปด ตันกับ หก ตันนะคะ หก ตันตัวนี้เราขายอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สามแสนห้าหมื่น นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็พร้อมแปลงไฟนะคะ ก็คือติดตั้งแล้วก็ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลย เราจะมีทีมช่างนะคะ ส่งแล้วก็สอนการใช้งานหน้างานให้ให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ บริษัทพักกระดาษเทรดดิ้ง เอ่อ น้องแอดมินเพจนะคะ ก็จะเป็นน้องแนนนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะคะ หรือไม่ก็เบอร์เจดานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หก สอง นะคะ บริษัทเราตอนนี้ก็อยู่สุพรรณบุรีนะคะ อำเภอศรีประจันก็จะมีหลากหลายไซส์ให้เลือกนะคะ มีตั้งแต่ สองตันแปด สามตัน สี่ตัน ห้าตันนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วลูกค้าถามขนาดใหญ่กันเข้ามา ปีนี้เราก็มี เอ่อ เข้ามาสำรองให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ทุกตัวเรารับประกันการใช้งานนะคะ อุปกรณ์ครบไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะคะ เช็คให้พร้อมใช้ฟรีค่าจัดส่งแล้วก็ฟรีค่าติดตั้งนะคะ แล้วก็ฟรีบริการหลังการขายก็คือฟรี ห้าสิบ ชั่วโมงแรกก็สามารถลูกค้าใช้ได้ ห้า ตู้อะค่ะ ประมาณนะคะ เราก็สามารถฟรีค่าแรงค่าอะไหล่นะคะ พร้อม service นะคะห้าสิบตู้แรกส่วนอะไหล่นะคะไม่ต้องห่วงทางร้านเรามี support ให้ตลอดนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ บริษัทพักกระดาษเทรดดิ้งนะคะ ตอนนี้บริษัทเราก็ย้ายมาอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ อำเภอศรีประจันนะคะ ปลายนามาไม่ยากค่ะ ก็สอบถามเข้ามาได้รายละเอียดนะคะ ราคาพอคุยกันได้อยู่ค่ะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีรับใช้ให้บริการค่ะ เอ่อจับจองได้นะคะ ตอนนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ